แล้วกูถามคำเดียวอ่ะโปรเขาจะไปพัฒนาเซิร์ฟให้มึงไหมมันก็โปรมันไม่เป็นคนเกี่ยวกับการพัฒนาเซิร์ฟอะไรอยู่แล้วกูจะบอกไว้ให้ฟัง
โปรโปรจะไปพีพี่
คนที่พัฒนาเซิร์ฟก็คือ game master หรือ
ใช่ครับใช่ครับ
จี เอ็ม อย่างพวกมึงนั่นแหละไอ้เหี้ยกูคนทำโปรกูก็ต้องหาวิธีที่จะเจาะเข้าอยู่แล้ว เข้าใจปะ
ก็ก็พี่
หน้าที่ของมึงก็คือเป็นหน้าที่ป้องกันถ้ามึงไม่อยากให้มันมีมึงก็ต้องป้องกันให้มันดีๆไอ้ควาย
ต้องการหาวันวัน
ไม่ใช่มึงมานั่งพูดแบบ มันไม่อยากมีโปรโปรทำควยอะไรควายแล้วโปรเขาจะหยุดเล่นให้มึงไหมล่ะโปรไม่หยุดเล่นให้มึงหรอกโปรคิดได้นะสมองอะคิดเยอะๆสมองอะไม่ได้มีแต่ขี้เลื่อยควาย นะจะด่ามึงไปด่า จี เอ็มนู่นไอ้เหี้ยมึงดูตอนนี้ยังนั่ง
สมองนะครับสมองเออ
live stream ขายของชุดใหม่จะเข้าอยู่เลยเป็นยาอ่อนชุดเหี้ยจะเข้าคาบุแกะคาบุจิเหี้ยอะไรน่ะ
แกะ
โง่
มีแล้วครับโทษทีเนาะ
ไอ้เหี้ย
พอดีเรามีแล้วอ่ะเนาะ
พอดีกูมีแล้วครับมือ ไม่อยากพูดเยอะ
อืม ไม่ต้องการนะไม่ต้องการ
ยา อ่อนไอ้เหี้ยมึงมึงลองคิดดิเงินที่พวกมึงเติมในแต่ละวันในแต่ละกิจกรรมมากี่บาทเกมมารับไปได้ไปกี่บาท เกมรับได้กี่บาทแล้วดูมันเอาเงินที่มึงมึงเติมเติมกันไปเนี่ยมาพัฒนาเซิร์ฟได้แค่เนี้ยนะมึงคิดว่าคุ้มกับที่มึงทำได้ไหมล่ะ
โอ้พี่
โง่ไอ้เหี้ย
ไม่ไม่คุ้ม
เด็กไทยเติม Free Fire เดือนละเป็นสิบสิบล้านไอ้ควายกูจะบอกให้ฟังดูแล้วเซิร์ฟเนี่ยมีปัญญามีทำได้แค่เนี้ยเหรอ คิดเยอะๆมึงเอาตังค์ที่ไปเติมมาซื้อโปรดัน rank ให้ตัวเองยังดีสักกว่าอีก หล่อเท่ด้วยสาวชมอีก นี่ กูจะพูดสั่งสอนไว้ให้ฟังนะ จะได้เจริญเติบโต
ตั้งไอวอลครับตั้งไอวอล
ตื่นเบิกบานเป็นผู้รู้ได้แล้ว ใช่ไหมไอ้ควายมึงเติมในแต่ละกิจกรรมมากี่บาท แล้วดู
โอ้
สิ่งที่มึงตอบแทน
ครับ
ได้รับตอบแทนกลับขึ้นมาก็คือเกมที่แม่งมีแต่โปรสุดท้ายไอ้เกมแม่งก็ตายเหมือนเกม พี บี อ่ะรู้จักเกม พี บี ป่ะพอยแบงค์อ่ะนั่นแหละ
ไอไอ
สภาพไม่ต่างกัน
จีเอ็ม คนคนคนดู จี เอ็ม ก็เจ็ดร้อยกว่าคนดิเอ้ยคนดู จี เอ็ม หกร้อยกว่าคนเองมาดูพี่ดิเจ็ดร้อยกว่าคนเองเออดูเอา คนดังอ่ะ
อืม
ดูครับไอวอลยังผ่านได้ครับทะลุไอวอลครับ
เอาอีกแล้วใครตั้งไอ้บอบักใส่กูอีกแล้ว
ไม่บักไม่บักไม่บักดูมุมอยู่
ด่าให้ยับเลยครับโปโอเคครับ พูดได้ดีมากผมพูดตามความจริงอะตามเนื้อผ้า ผมมากก็เคยเป็นผู้เล่นธรรมดาที่เติมเติมเกมไม่ใช่เป็นผู้เล่นที่เคยด้วยกูก็ยังเติมอยู่ในยุคปัจจุบันนี่แหละแต่เหี้ยกูเติมไปอะกูแค่คิดว่าสิ่งเงินที่กูเสียไปอะสิ่งที่ได้รับตอบแทนมากูลงแรงไปกูก็เจอโปรเหมือนกันเออ
เมื่อวานก็เติมเลย
แล้วกูจะเติมไปเพื่ออะไรกูจะสนับสนุนเกมไปเพื่ออะไรวะในเมื่อกูเอาเงินกูสนับสนุนเกมไปแล้วแม่งทำเกมออกมาได้แค่เนี้ย ถูกปะ เล่นโปรมันโกงไงกูก็ใช่ไงโปรที่ไหนไม่โกงอ่ะแล้ว skin ปืนมึงไม่โกงมากมั้งไอ้ควาย skin ปืนมึงไม่โกงมากมั้งมึงลองดูเกมอื่นเขามีบ้างไหม skin บวกความสามารถอ่ะไอเอ๋อ โง่
เออไอเอ๋อ
ไอ้เหี้ย
รู้เปล่าครับรู้เปล่าครับสมองอ่ะ
สี่เก้าสี่สองเก้าเจ็ดสี่เข้ามาเลยครับ อะไรอะระบบเออเออกับ จี เอ็ม เทียมึงลองไปแบบมึงลองไปพิมพ์กวนส้นตีนในไลฟ์สดแม่งนี่แป๊บเดียวมันก็ด่ามึงแล้วไอ้เหี้ยเกมพวกควยอะไรไม่รักประชาชนเลยควายคล้ายๆกับนายกประเทศอะไรประเทศหนึ่งเลยนะ
นอนนอนนอนสักแห่งหนึ่งไงครับ
ว่าบ้างไม่ได้เลยไอ้เหี้ยมึงลองไปพิมพ์ว่ามึงลองไปพิมพ์นี่มึงลอง donate แม่งก็ได้ลอง donate บอกว่า เมื่อไหร่โปรจะหมดจากเซิร์ฟแล้วแล้วมันมาดูมันจะตอบคำตอบคำถามมึงว่ายังไงมึงลองไปถามดูดิถ้ามันไม่ด่ามึงมันก็เมินมึงแค่นั้นแหละมีอยู่สองอย่างไอ้เหี้ยอาแปดอะ
ใช่ครับใช่ครับ
ร้องไอ้ควายร้องกูพูดความจริงอะมันรับไม่ได้
ลองดูดิลองดูดิครับ
กูพูดความจริงอะทำไมกูถึงเอามาพูดได้ก็เพราะว่ากูก็เป็นคนเล่นปกติเหมือนพวกมึงมาก่อนไอ้เอ๋อ
ผมทำดิสแล้วพี่เอาไปใช้ได้ ขี้เกียจทำแล้ว
กูจะบอกไว้ให้ฟัง
ทำดิสเสร็จแล้วพี่
โอเคเนาะ
แต่ยังไม่ใส่ระบบอะไร
เกมมึงดีมากมั้งไอ้เหี้ย ดีตายหาตายโหงอ่ะ
ส่ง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 เข้าส่วนตัวผมด้วยนะ
กูก็ไม่ได้บอกว่า จี เอ็ม ไอไอกูก็ไม่ได้บอกว่าเกม
ใช่ใช่
Free Fire ไม่สนุกมันสนุก
พี่
อ่าอ่าโอเคครับส่งเข้าส่วนตัวนะ
ถ้ามันไม่มีโปรอะนะไอ้เหี้ยแต่โปรมันยังมีอยู่มันจะไปเอาสนุกอะไรอะ
แอร์ไปพี่
เติมสองหมื่นเห็นไหมมึงดูดิอ่ะ อ่ะลองบอกมาหน่อยดีกว่าคนที่อยู่ในไลฟ์สดทุกคนเลย ไอของแต่ละคนเติมไปกี่บาทพิมพ์มา กูอยากรู้ว่ะกูจะลองประเมินดูว่าแบบแต่ละคนเติมกันไปกี่บาทเดี๋ยวกูอ่านให้ฟัง
อุ้ย ของผมสองหมื่นห้า
เห็นนะ เอาลองประเมินคร่าวๆนะไม่ต้องเอาลงละเอียดขนาดนั้นหรอก
รับเพื่อนรับเพื่อนก่อนรับเพื่อนก่อน
ประมาณประมาณอาจจะเยอะกว่า
จอนพี่จอน
อยาก donate แล้วแต่มันไม่ขึ้น donate มัน
เอาดิสไหม พี่จอน
bug ครับไอ้เหี้ยโถม donate กูมากันขนาดนั้นว่าไงมิ
เข้าดิสใหม่เลยไหม
เออไม่ต้องเข้าหรอกอยู่ที่นี่แหละมันไม่มีใครเข้ามาละ
ไม่เราเอาคนดูมันมันเข้าห้องนั้นไม่ได้
กูปิดแล้วไม่ไม่มีใครเข้ามาได้แล้ว
เอา
เดี๋ยวค่อยเข้า
หมื่นหก
ไม่แบบ
โถ
เฮ้ย
ใครตาม
สิบล้านไอ้บ้า
แต่ว่าพี่
ก็ลงไปด่าคนดู
เติมเหี้ยสิบล้าน
พี่ พี่ล็อกดิสได้นะแต่ว่าพี่
มันล็อกได้
ล็อกได้ก็ล็อกแล้วไง
มันล็อกห้องได้ แต่คือคนที่เกียจทำเข้าใจไหม
เออ
คนไม่มีเวลา แต่ว่าผมทำไปแล้วที่หนึ่ง
แล้วหมื่นหกแสนหนึ่งเห็นนะ
เติมเติมเติมเป็นล้านเขาบอกเติมเป็นล้านโอ้
เห็นนะเติมเป็นล้านเนี่ย
สมเพศ
เห็นนะ
สมเพศว่ะเฮ้ย
ดูแต่ละคนเติมกันไอ้ควายแล้วดูเนี่ยเงินที่มึงเสียไปกับเกมอ่ะเนี่ยได้แค่นี้เหรออ่ะลองคิดเอามึงเอามึงเป็นเด็กอนุบาลยังคิดได้มึงคิดเอา คุ้มไหมล่ะ
เติมไปกับเกมแต่เจมไม่ทำเหี้ยเลยมีแต่โปร
เออเสียไปกับเกมแต่เกมไม่ทำเหี้ยอะไรเลยเย็ดเจ้คำคมบาดจิ๋มว่ะ
บักจิ๋ม
บาดจิ๋ม เสียงมนุษย์ต่างดาวที่ไหนวะเอ้ามึงก็เป็นมนุษย์ต่างดาวดิมึงฟังออกไอ้ควายแก่หนวดอาหารโกนบ้างนะไว้
เออ
ด่าของ
หาพ่อมึงละมึงคิดว่าผู้สาวก็จะชอบอ่ะคนไว้หนวดอ่ะ ทำไมไว้หนวดวินเทจอ่ะ โกนได้ไล่ควาย
ลองเป็นเทรดพี่
หน้ามันโจรหน้ามันโจร
แก่เฒ่าแล้วโอ้
หน้าทรงโจร ไอ้เหี้ย
ทรงโจรแต่โดนโดนโดน โดนเหี้ยอะไรดีวะ
กูรวยแล้วแต่เลยครับรวยก็แล้วแต่เลยกูก็รวยเหมือนกันอ่ะทำไมอ่ะกูก็รวยเหมือนกันอ่ะทำไมอ่ะเออ
นี่ไงผมพิมพ์ไปแล้ว มันบอกว่ามันบอกว่ามันรวยผมพิมพ์มันบอกว่ามันรวยผมบอกว่าไอ้จน
เออเติมความรักเกมกากก็ถูก
รวยแต่เขือเปล่า
เรายังไม่ได้ถามเลยว่ามันรวย
เติมทำเติมเติมไปทำไมเกมกากๆเฮ้ยใจเย็น ดูอีกอ่ะกูเล่นมาเนี่ยกู stream มาจะสองชั่วโมงแล้วกูยังไม่โดนแบนเหี้ยอะไรเลย
เล่นจนจะอ้วกแล้วพี่เห็นแต่ดินน้ำมันอะ
คิดเอา ฮะ
เล่นจนจะอ้วกละเห็นแต่ดินน้ำมัน
เออ
ที่หนึ่งที่หนึ่งมาตีกับกู
พูดได้โดนใจว่ะชอบชอบคุณครับผมพูดความจริงนะผมไม่ได้คนตอแหลนะครับ ผมพูดความจริงอ่ะผมเอาความจริงมาพูดอ่ะ
แชร์แชร์ลงกลุ่มพับจีได้ไหมพี่ แชร์ลงกลุ่มพับจีพี่
เดี๋ยวนะ
แชร์ลงกลุ่มพับจี